เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ลงมาเลย เย็นมาก อู้ เย็น อื้อหือ ยังมาแวบบ่ อะไรเฮ้ย ข้างในน่ะ อะไร อะไรน่ะ เข้าไปดูดิ เข้าไป เข้าไป เออ เข้าไป ส่งโดรนเข้าไป โดรน เป็นไง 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 เป็นไงน่ะ ฮะ อุ้ย เข่าเบิดเลย อุ้ย เข่าจนเบิดเลย เอ้ยหมอ มันซะเข่าโตจนมุ่นหมดเลยทางในน่ะ ใส่ เอาออกมาเบิ่งดู เอาออกมาเบิ่งดู โอ้ย อีหลีเด้ บ่ได้เว้าตั๋วดิ บ่ได้เว้าตั๋วดิ เฮ้ย มันซะจนมุ่นหมดเลย มันเอาออกเป็นมัดน่ะ มันแผ่ออกหมดเลย ใส่ เอามาเบิ่งดู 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 ไหนล่ะ อยู่ไสล่ะ อยู่ทางพุ้น อยู่ทางพุ้น บ่ โอ้ย ทางนี้บ่ซั่น มันเป็นไง เออ ช่างเออ โอ้ย มันอย่างเงี้ย มันมีเหรอ อย่างงี้ก็มีเหรอ โอ้โห ก้อยหอยจนหมด เออ ก้อยหอยด้วย นู่นมีข้าว โอ้โห มันนึ่งกินก้อยหอยเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย ไม่ลั่นเลย อู้ แน่นโพด หุ่นบ่ลั่นเลยแม่ โอ้โห ตาย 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 หลังนี้บ่ผ่านเลยครับ โอ้ย หุ่นน่ะ มันกินจนเบิดเลย นี่ขอด เดี๋ยวผมจะกลับลงมาอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ขึ้นไปก่อน นี่หลังหนึ่ง มีหลังหนึ่งอยู่นี่เด้ เบิ่ง เบิ่งก่อน นั่นขอดมันอยู่หั่น ไปเบิ่งดู โอ้ นี่ครับพี่น้องเขา อื้อหือ เนาะ ยังไม่มา ยังไม่มาเลย มันหนาวมากเลย ผมไม่ได้มาเมื่อคืนนี้
อยู่หลังนี้ไหม
เออ มันหนาวมาก เย็นแฮงครับพี่น้องเขา เย็นอีหลีดิ แบบลงเฮือนบ่ได้เลย มัน โอ้โห เย็น คางสั่นกักๆ พุ้นล่ะ คางสั่นยอกๆ พุ้นเลย นี่หลังหนึ่งมันใส่นี่น่ะ เออ ใส่หั่นแล้ว อันนี้ไอ้ลัน ไอ้ลัน อันนี้ลัน เดี๋ยวมาลัน เห็นมันบ่
เห็น เห็น
เห็นบ่กลับน่ะ
เห็น
ถืออยู่
ถูก โอ้
ที่ถือแล้ว ถือแล้ว ถือแล้ว โอ้ย บ่ส่งซิกมาให้เลย ตาย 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 อย่ามาใกล้กล้องเด้อ คุณโดนปรับนะ คุณโดนหักช่อง ผมไม่รู้ด้วยนะ คุณต้องฟังสามีคุณ โอ้ หนูยังครับน่ะ ใช่ ใช่ เอามาให้เบิ่งเด้อ เอามาให้เบิ่งเลย บ่เป็นหยังดอก โอ้ ดูนะครับเพื่อน จะจะ นี่ โอ้ย หนูท้องขาวครับผม หนูท้องขาวก็ไม่เป็นไรเนาะ เหมือนกันเนาะ เอาถือเหมือนกันเลย เออ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ เพราะว่าหนูท้องขาวนี่ก็อย่าให้เป็นคือหนูพุก บ่ให้เบิ่งชัดเจน มันเป็นอันหนูท้องขาวอีหลีครับ เออ โอ้ คุณแม่อ๋อยได้มาแล้วหนึ่งแต้ม มันเป็นหนูท้องขาวอีหลีครับพี่น้องครับ ผมจะเปรียบเทียบตัวอย่างเด้อ หนูท้องขาวผมก็อยากให้ทางเพื่อนๆ ว่าบ่ต้องให้เห็นจ๋าๆ เด้อครับเด้อ มันหนีบกักอีหลีเด้อนี่ นี่มันหนีบเนาะครับเนาะ มันหนีบคอเพิ่น เออ เพราะว่าเพิ่น ผมบ่ได้เด้อ ผมมั่วซั่วบ่ได้
นี่
ชีวิตของเขาก็เหมือนของผม เขาเป็นอะไร ผมก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่อีหลีครับผม มันเป็นหนูท้องขาว แต่ว่าก็อยากให้เบิ่ง อยากให้เห็นจะๆ ก็คือหนูพุกอยู่แล้วครับเนาะ แม้มันสิเป็นหนูท้องขาวก็จริง แต่ว่าท้องขาวเขาก็มีชีวิตเนาะครับ ผมก็อยากให้เบิ่งแบบนี้แหละ เบิ่งเผินๆ เอาคือจั่งหนูพุกนี่เด้อพี่น้องเฮา อันนั้นครับยัน นี่ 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 เอาตามนี้เนาะ แม้จะเป็นหนูท้องขาว ก็ให้ดูแบบจะๆ แบบเหมือนหนูพุกนั่นแหละ จะๆ นิดเดียวพอเนาะ จะๆ นี่แต่หนูท้องขาวนี่เนาะ ก็ให้ถือว่าเป็นสัตว์เหมือนกัน เราก็จะไม่ได้ลำเอียงต่อสัตว์ ไม่ว่าสัตว์สิ่งใด เราก็มีศาสดาเดียวกัน คือพระพุทธศาสดาโลกนะ ให้ดูนี่หนูท้องขาวนี่ เออ มันก็ไม่เคยเห็นนะ มันท้องขาวจริงๆ ด้วย ท้องลายก็เอา ขอบพระคุณไปทางศูนย์ติ๊กต็อก และเครือข่ายใหญ่ๆ นะ สิ่งที่ผมโปรโมทไป ผมไปทางพี้เลย เฮาออกพี้เลย สิ่งที่ผมโปรโมทไปก็ขอขอบพระคุณไปทางพุ้นละ ศูนย์แห่งท้องฟ้า ท่านใหญ่สำนั้นเด้อ สำหรับผม สิ่งที่ผมให้ท่านเห็น ความเป็นจริง ผมบ่ให้ท่านเห็นหรือว่าผู้อื่นซะเลยเด้ แต่ว่าอยากให้เห็นย้อนว่า อยากให้เข้าใจกันเนาะครับเนาะ อยากให้เข้าใจกันว่า หนูหยังกะ เขาก็มีชีวิตคือกัน อาจจะบ่แม่นหนูพุกนี่ ท้องมันขาวอีหลีนี่ แต่ว่ามันก็เป็นหนูเนาะครับเนาะ เออ บ่ว่ากัน คลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนหนูนี่จะเป็นหนูอะไร เราก็ให้ถือเอานะ เขาเป็นสัตว์ของเรา ถือเอา จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็มีชีวิตเหมือนกัน ไป ก่อนสุดท้ายนี้ก็จะไปตรงนี้นะ ไปเลย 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 นู่น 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 ทางนู้นเลย ไป ตามคุณแม่อ้อยไป อุ้ย แม่เอ้ย บาดนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูผมมุมปาเตเฮ็ด นี่ผมว่าแล้วมันสิย่างนำทางผมว่ะ โอ้ มันย่างนำทางอีหลี นี่มันย่างนำทางนะครับพี่น้องเฮา เพื่อนๆ ดูเลย มันเดินตามถนนเนี่ย เดินไปเดินไปมันก็เข้าไปตรงนี้จริงๆ โอ้โห ดูสภาพ เบิ่งครับสภาพพี่น้องเอ้ย บาดนี่ เอ้ย เป็นแผลครับผม นี่ครับผม นำเส้นทางนะครับเด้อพี่น้องเฮา คันอยากได้หนูใหญ่ก็ใส่นำทางคนย่างแล้วก็เฮาอันเอ็ดเอาเด้อทางนี่ หนทางนี่คือเอ็ดเอานะครับพี่น้องเฮา ผมเจาะเอง มันก็ลงไปอีหลี ตามแผนการ พูดคุณแม่ก็เอาอันออกก่อนปะ เดี๋ยวผมจะกลับ